สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน อยู่ใกล้อยู่ไกลมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำแม่ตูนเด้อ ตำชั่ว กุ้งกับปลาหมึก ใส่หมักหงแล้วก็ขนมจีนมานี่ สู่พี่น้องกินแซ่บๆจักเห็นบ่เห็นแหละพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายเด้อคำบ่เห็นก็ดิ <laughs> ป้าไปกินนำกันจ้า อันนี้ก็หัวกุ้งเสียดายเด้อ ซื้อแพงเนาะ สวัสดีสุขุสุคนฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ มามากินข้าวในแม่ตูน ตอนดึกๆคือเก่ามื้อนี้ฮะก็บ่มีหยังแล้วกับข้าวฮะกะ แม่ตูนอยากกินน่ะตำซั่ว เลยให้นางน้องนางน้อยเพิ่นตำให้กิน ตำซั่ว อันนั้นหมักหุงใส่กับ กุ้ง กุ้งกุลาดำแต่ว่าบ่ได้ใส่ดิบ คิดอยากแบบนี้แล้วก็ลวกหมึกใส่หยังเนาะพี่น้อง ซีมกันเด้อแซ่บจังนัวว่าสีสบ <laughs> ซีมมันก่อนซีมมันก่อนจะได้เรียกพี่น้อง อ้าต้นน้ำลายแตกเลยพี่น้อง อือหือ แซ่บ สุดยอด นัวเปรี้ยวนิดนึง อือหือ ขออภัยเด้ออย่างพี่น้องบ่เห็น กุลาดำนี่ต้องกินหัวมันนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมัน มันในหัวนี่ แค่ แม่นพี่น้อง ปกติแม่ตูนบ่ค่อยกินได้หัวมัน มันมัน อืม ขนมจีนก็ด้วย ของพี่สาวเพิ่นฝากมา พี่สาวดอกบานมาดูเลย พี่แก้ว มาเด้อมาเด้อบัดนี้ซิมละ มามามา มากินน้ำกัน คุณลูกคุณหลานคุณพี่คุณน้องคุณผู้ใหญ่ใจดีฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ กินตำชั่วด้วยกันเด้อจ้าแซ่บๆคือเก่า มาพ้อกัน สองมื้อสามมื้อพ้อกันเทื่อหนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ยังแซ่บคือเก่าอืม ขออภัยเด้อเอามือยุบ ถ้าบ่มือยุบก็บ่แล้วนะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคักอะไร คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่อยากบ่อยากก็คือบ่ได้เฮ็ด แม่นความแม่ตูนก็เว้าได้เว้าถูกนะ <laughs> แม่ตูนเว้าหยอกเด้อ บ่อยากพระจิตเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่าเลยจ้า ตัวน้ำเพิ่นกะ สีสันบันเทิง มามามาลูกหลาน คุณผู้ใหญ่ใจดีทางลาวฝั่งไทย ใกล้ไกลเฮือนเคียง มากินข้าวน้ำกันจ้ามามาแซ่บๆ มื้อใดมางานแต่เว้นกะ ได้สู่พี่น้องกินอยู่ค่ะมื้อใดมามืดก็บ่ได้สู่ละ มาเมื่อยแล้วก็อาบน้ำกินข้าวนอนแนบ พอสู้เพิ่นกินน้ำหลังได้เพิ่นเฮ็ดกินอันนั้น เฮ็ดกินกบแม่ตูนบ่ได้กินกบ อือหือ อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหน้ายามได้พาจะกินบ่วะ <laughs> กินกับเฮ็ดงานนี่แหละนำนำพี่น้องเนาะ แม่ตูนเป็นคนเฮ็ดงานเฮ็ดได้จ้ะ มามามาแซ่บๆอะไร หัวเพิ่นคักมัน เหนียวหนึบคักแท้แล้วกับปุ่นก็ดี เหนียวหนึบคักอะไร ปุ่นนี่ แซ่บ กินแต่หัวค่ำก็ลงแต่หัวค่ำอยู่มันน่ะดึกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเน็ตมันช้า อืม นี่มันบ่เร็ว อืม มื้อนี้ไข่แน่บ่มีแมงหมี่พี่น้อง <laughs> บ่มีแมงหมี่มื้อนี้กินสบายใจเนี่ยจักหน่อย อืมแซ่บขนาด คักอะลีคักอะลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อห้องบัดนี้ฮะห้องบัดนี้สิได้ล่าเลยได้ แม่ตู้นี่ห้องสองเถื่อขึ้นล่าโลด มามามาคุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลาน อยู่ไกลอยู่ใกล้ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศในประเทศ บ้านใกล้เฮือนเคียงมามากินตำซั่วข้าวปุ้น บ่แม่น ขอโทษหลายๆแม่ตุนก็ว่าแต่พูดก็แม่นลืมโลด กินตำซั่วหมึกกับหมังฮงกุ้งกระปุ้งลอย <laughs> กระปุ้งลอยไปซะ แซ่บแซ่บ บ่แซ่บก็แซ่บเองแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองเนาะ มาเด้อมาเด้อ ห้องอีกก่อน บ้านนี้จะได้ล่าแล้วไปกินลังไม้แล้วพี่น้องเนาะ บ่บ่บ่หมดบ่บ่ได้ยาได้ ต้องหมด อันนี้มาสู่พี่น้องกินก่อน ย่านพี่น้องเพิ่นคอย <laughs> มื้อนี้ขาดผักเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเอากระปุ่นแทน เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังรักและคิดถึงทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจที่คอยติดตามรับชมอยู่นะคะขอบคุณค่ะ